สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกนะครับสำหรับรายการ เอฟ ซี Sport นะครับแฟนกีฬาวัยมันสำหรับคนวัยมันเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับทีมชาติไทยชุดเล็กนะครับอายุ ยี่สิบสาม ปี หลังจากเกมแรกนะครับทีมชาติไทยได้แพ้กาตาร์ไปนะครับมาศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ล่าสุดนะครับพวกเขาได้ทำการฝึกซ้อมที่สนามในสมาคมฟุตบอล ยู เอ อี นะครับสำหรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ก็ได้ลงการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอล ดูไบคัพนัดที่สองที่จะพบกับ จีนนะครับซึ่ง กลุ่มที่จะลงสนามเมื่อวันก่อน ได้เข้าโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายไปที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนนักเตะตัวสำรองนะเพิ่มความฟิตกันอีกด้วยนะครับ ก่อนฝึกซ้อมนะครับวิลเลียม วานเชอร์นะครับกองกลางทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีได้กล่าวว่าการซ้อมในวันนี้ค่อนข้างผ่อนคลาย หลังจากที่เรามีเกมมา เมื่อวันก่อน ที่เจอกับกาตาร์ และเราก็ต้องฟื้นฟูร่างกาย ในวันที่เรามีการซ้อมแบบ small size ซึ่งเป็นการซ้อมที่ดีทุกคนในทีมน่ารักมากครับ พยายามช่วยเหลือกัน และผมก็ดีใจที่ได้ทำงานร่วมกับพวกเขา เกมกับจีน พวกเขาเป็นทีมระดับท็อป เราจะมีโอกาสดูวิดีโอก่อน และแน่นอนครับ เราจะต้องเตรียมความพร้อมที่สุด ผมสัมผัสมันได้ ถึงทุกกำลังใจจากแฟนบอล ทั้งที่บ้านและก็ที่ในสนามด้วยนะครับ หวังว่านะครับแฟนบอลจะเข้ามาชมเกมอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจครับ โปรแกรมนัดต่อไปนะครับ ทีมชาติไทยจะพบกับจีน ที่สนามอัลอาลีนะครับในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ ตามเวลาประเทศไทยคือ สิบเก้านาฬิกาหรือ หนึ่งทุ่มตรงนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับติดตามเชียร์แล้วก็ติดตามให้กำลังใจกัน ทีมชาติไทยรุ่นอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม เอฟ ซี Sport ด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราจะมีคลิปอะไรที่จะมานำเสนอ แล้วก็มาแจ้งให้แฟนกีฬาวัยมันได้ติดตามบทติดตามคลิปต่อไป วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ